ล่าสุดนะครับพี่เอศุภชัยนะครับได้โพสต์คลิปนะครับพร้อมกับแคปชั่นว่า Morning เอาเพลงเพราะๆมาฝากเพื่อนๆเพราะเขาร้องให้กันฟังโดยในคลิปนะครับก็เป็นภาพของไฮโซโพกนะครับกำลังยืนร้องเพลงนะครับชื่อว่าเพลงความลับนะครับแล้วก็มีท่อนหนึ่งเนี่ยที่ร้องว่ายิ่งฉันใกล้เธอเท่าไหร่ยิ่งอยากจะเผยใจเมื่อสบสายตาก็ยิ่งหวั่นไหวเมื่อยากเหลือเกินจะเก็บซ่อนความรักเอาไว้และความลับในใจเธอมีฉันบ้างไหมอันนี้แอดพยายามร้องแบบไม่ให้ลิขสิทธิ์ตามเลยนะอันนี้คือหลบแทบจะมุดเป็นอีคเมนแล้วเนี่ยซึ่งในขณะในคลิปนะครับที่กล้องแพนมาที่พี่อั้มพัชราภานะครับที่กำลังนั่งฟังด้วยความตั้งอกตั้งใจแบบโอ้โหดูหน้าตาเพลิดเพลินมากนะครับชาวเน็ตเนี่ยแทบจะร้องกรี๊ดกันเลยนะครับโดยชาวเน็ตส่วนใหญ่เนี่ยก็บอกว่าโอ้โหลงเรือได้แล้วค่ะเหมาะสมกันที่สุดคู่นี้อั้มพกยังไงกันนะซึ่งพร้อมกันนะครับหลายคนก็ยังบอกว่าพี่เอศุภชัยทำให้พี่อั้มกับพี่พกเนี่ยกลับมาเถอะทีจ้าโอ้โหงานนี้นะครับสำหรับโมเมนต์นี้ก็บอกเลยว่าอาจจะทำให้หลายคนเนี่ยที่ติดตามข่าวบางข่าวในช่วงนี้นะครับเห็นอะไรที่ชัดเจนขึ้นนะครับไม่เชื่อนะครับทุกคนเนี่ยลองไปดูคลิปของพี่เอศุภชัยโพสต์นะครับอยู่ใน IG ของพี่เอเนาะลองไปดูแล้วก็ฟังแล้วก็ดูโมเมนต์ของแม่อ้ำเนี่ยที่นั่งอยู่คือใจแอดเนี่ยมองแม่อ้ำเนี่ยอยากจากแบบคือถ้าไม่มีคนเยอะอะฉันว่าแม่อ้ำเนี่ยต้องยิ้มต้องซึ้งต้องแบบชอบแน่นอนนะครับแล้วก็มันน่าจะมีอะไรเผยมานะครับจะถึงปีใหม่หรือเปล่าหรือเกินปีใหม่หรือเปล่าซึ่งเราอาจจะได้ยินข่าวดีอะไรบางอย่างนะครับซึ่งงานนี้เนี่ยก็ฝากหลายคนเนี่ยค่อยๆติดตามกันนะจ๊ะอาจจะต้องไม่ต้องรีบร้อนนะครับผมพอร้องเพลงที่มีความหมายฝากถึงกันขนาดนี้แล้วเนี่ย ชัดเจนเหลือเกินจ้า มากันต่อที่1ข่าวนะครับกับคนนี้นะครับทั้งหล่อทั้งเก่งทั้งขยันสุดๆเลยนะครับสำหรับน้องไอซ์สารวัตรนะครับที่หลายคนเนี่ยอยากรู้ว่าไอซ์มีหวานใจหรือยังครับล่าสุดน้องไอซ์เนี่ยได้มาเปิดใจในเรื่องราวต่างๆนะครับผ่านรายการโสดโซไซตี้โดยน้องไอซ์นะครับได้เผยว่าปกติเนี่ยก็ทำงาน6วันงานข่าวก็แล้วแต่บางทีก็ไม่ได้หยุดหรืออาจจะหยุดก็1วันถ้าไม่มีสถานการณ์อะไรเนี่ยก็เป็นปกติแต่ถ้ามีเหตุจำเป็นเนี่ยก็ทำงาน7วันเลยถามว่าเกี่ยวไหมทำงานหนักเลยไม่มองเรื่องความรักซึ่งไอซ์เนี่ยก็บอกว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คิดแต่ไอซ์ว่ามันไม่เกี่ยวหรอกการทำงานหนักอะแล้วก็ไม่มีใครคนทำงานสายงานข่าวอะเขาก็ยุ่งกันแบบนี้แหละบางคนเขาก็มีนะมันเป็นเรื่องแล้วแต่คนมากกว่าและก็พร้อมย้ำว่าตอนนี้เนี่ยสถานะโสด 100% และไอซ์ก็ยังได้บอกอีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีคนคุยเคยมีแฟนนะแต่นานแล้วเป็นสมัยเรียนแต่ก็ยุติความสัมพันธ์ไปเพราะหน้าที่การงานคือต้องแยกย้ายกันไปทำงานห่างกันมากขึ้นมันก็เหมือนวัยเรียนที่คบกันเจอหน้ากันทุกวันคุยกันไปเรื่อยๆแล้วก็มีความสุขแต่บางความรู้สึกอะถ้าเราไม่มีจะมีอิสระมากกว่านี้ไหม เอาแล้วนะน้องไอซ์ก็ได้มาเปิดสถานะตัวเองว่าโสดนะครับไม่ใช่หลายคนอยากรู้นะเรื่องนี้เนี่ยแอดก็อยากรู้ด้วยเพราะว่าจริงๆอ่ะพอติดตามพี่พุทธาก็จะเจอไอซ์อยู่ตลอดนั่นแหละน้องไอซ์เป็นผู้ประกาศที่เก่งมากนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องไอซ์ก็ยังเด็กอยู่ยังมีเวลาแบบโอ้โหใช้วิชาความรู้อีกเยอะนะครับผมแต่แอดมองว่าเนี่ยน้องไอซ์โชคดีมากได้มาอยู่กับพี่พุทธะนะครับเพราะว่าการพัฒนาฝีมือเนี่ยมันจะเร็วมากเพราะว่าแอดเชื่อว่าการทำงานกับพี่พุทธะเนี่ยมันมีแรงกดดันสูงนะครับผมเพราะพี่พุทธะเนี่ยค่อนข้างเป๊ะนะครับแล้วก็ข้อมูลในเชิงข่าวและยิ่งยุคนี้เนี่ยการอ่านข่าวเนี่ยอย่าให้ผิดเลยนะครับไม่งั้นเนี่ยเราจะเจอเรื่องของการฟ้องนะครับซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยพี่พุทธะก็พยายามถามไอซ์ตลอดว่าเฮ้ยไอซ์จะพูดอะไรจะพูดอะไรไอ้อย่างเงี้ยครับมันเป็นเรื่องของเชิงข่าวนะครับผมเวลาพูดอะไรไม่จริงเนี่ยหลายที่ก็จะฟ้องกันเป็นเรื่องธรรมดาซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับผู้ประกาศที่ได้มาอยู่ในจุดนี้นะครับผมพอมันมีความตึงเครียดอะไรหลายอย่างเนี่ยทั้งความรู้ทั้งเรื่องการสังเกตเนี่ยมันจะพัฒนาได้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็น้องไอซ์เนี่ยเป็นหนึ่งบุคคลเลยนะครับที่แอดมองว่าในเรื่องการเป็นผู้ประกาศข่าวเนี่ยสามารถไปได้ไกลและเก่งมากๆครับแล้วก็ในมุมของมุมหนึ่งนะครับในวันที่ไม่มีพี่พุทธะเนี่ยน้องไอซ์เขาจัดรายการอยู่เนี่ยบางทีแอดก็นึกนะเฮ้ยเหมือนพี่พุทธะเลยเวลาแบบกำกับพี่ๆที่อยู่เบื้องหลังอะไรอย่างนี้แล้วก็วิธีการพูดวิธีการขยายความของข่าวเหมือนมากนะครับผมอันนี้ต้องยอมรับเป็นผู้ประกาศที่เก่งคนหนึ่งนะครับแต่เขาบอกแล้วนะเขาโสดจ้าแต่งานยุ่งนะ